หลังนี้ถูกอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ สวัสดีค่ะ เอิ้นพาพี่น้องมาดักกุ้งเด้อจ้ะ <laughs> ที่บ่ได้ลงคลิปเอิ้นไปอยู่โรงพยาบาล3 วันเด้อจ้ะ ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้ะ นี่จ้ะเอิ้นมาดักอยู่ตรงนี้ละจ้ะ ที่เดิมเนาะ เบิ่งสะพานเนี่ยจ้ะพี่น้อง เพิ่นรื้อออกเบิดแล้วจ้ะ จะเข้เพิ่นมาอออยู่ตรงนี้หลายเนาะ เพิ่นกลัวเป็นอันตราย เพราะว่ามันเป็นโรงแรมเนาะจ้ะ ถัดไปนะจ้ะ พู้นถนนเดินมา ประมาณ 2 กิโลนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ไกลมากเลย มาดักกุ้งงวดนี่บ่มีสะพานข้ามแล้วเนาะจ้า ถ้าจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เอิ้นแหน่เด้อจ้ะ บ่ได้ลงคลิปก็ได้ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า โอ้ บ่ค่อยถูกเท่าใดพี่น้องจ้า ฝนเพิ่นตกเนาะเมื่อวาน ตกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย มันบ่คือกะปิเนาะ หัวนั่นเอิ้นเอากะปิใส่เด้อจ้ะ ที่ว่าเพิ่นถูกดีๆ บ่ได้ไปซื้อจ้ะ แล้วก็ฟ้าวนำเนาะ <laughs> ไปโรงพยาบาลมา มาเลยเด้อจ้ะ อุ้ย เป็นหยังคือปลดบ่ได้พี่น้อง บ่ค่อยถูกเลยจ้ะพี่น้องหลังนี่ เนี่ย มีส่ำนี่ล่ะ <laughs> หลังนี้ถูกอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ ฝนตกนี่กุ้งบ่ค่อยถูกเนาะพี่น้อง แปลกมากเลย เมื่อวานนี่ฝนตกเบิดมื้อ เอิ้นมากะ 3 โมงมาทิ้งไว้เนาะ บ่ค่อยถูก ฝนตกแหมมันเลยบ่ถูกเนาะ ถูกอยู่แต่บ่หลาย โอ้ กุ้งเพิ่นถืกไปทางเทิงแม่พี่น้อง <laughs> เอิ้นมัวแต่ไปใส่ทางลุ่มเนาะ ถืกหลายหลังนี่ <laughs> โอ้ เป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> แสดงว่าปลาใหญ่เข้าเด้นี่ เบิ่งแหน่ เอิ้นว่าแล้วเป็นหยังคือมาอยู่ในป่าจั่งซี้ แสดงว่าปลาใหญ่เข้าแล้วมัน โอ้ เบิ่งแหน่เพิ่นตีกินเหยื่อเอิ้นเบิด พี่น้อง มันคือเป็นจั่งซี้เอา ขาดเบิดแล้วนี่ว่า อีหลี หักเบิดเนี่ยพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ เบิ่งแหน่ ดึงกินเหยื่อเบิด กุ้งก็บ่มีพอโต อาจจะบ่เหลือแล้วมั้งนี่ โอ้ย ยังอยู่ <laughs> โอ้ย เต่า เต่าอยู่นี่โตใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง อ๋อ ตาย กุ้งบ่มีดอก ถ้าว่าเต่าเข้าจั่งซี้ กินเบิด บ่ถืกเลยพี่น้อง เต่ากวนนิดเดียว โอ้ย เต่าก็มี ขี้เหยื่อก็หลาย อันมันหักไปสามหลังเนาะจ้ะ เอิ้นเอาฝาซีมานำพี่น้อง มายามแนวดักกุ้งอะ สอนลูกกบลูกเขียดเมือนำจ้ะ จ้ะพี่น้องจ้ะ ลูกเขียด อันดำๆ ในลูกอึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ อึ่งเนี่ยเอิ้นจะไปปล่อยไว้บ้าน <laughs> ดอกใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ออกจากโรงพยาบาลมานี่ หาที่เดียวยาวเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> บ่ทันได้เมือบ้านเด้อจ้ะ ไปยามกุ้งกับซ่อนลูกฮวก <laughs> เก็บเห็ด เอิ้นบ่ได้อยู่ 3 มื้อเนาะ พื้นเพิ่นก็ขาวอยู่จ้ะ จ้ะพี่น้องจ้ะ กุ้งที่เอิ้นได้มาเนาะ อันนั้นลูกอ๊อดเนาะจ้ะ เอิ้นใส่เสร็จแล้ว เอิ้นเอามาบ่หลาย เพิ่นยังบ่ทันได้ใหญ่เนาะ ลูกกบ ลูกเขียด ลูกเขียดเหลืองเนาะจ้ะ อันนี้เห็ดขอนขาว เอิ้นบ่ได้อยู่บ้านเนาะ บ่สบายไปหาหมอกลับมาเพิ่นแก่เบิดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ก็เลยว่าจะเอามาซุปเนาะจ้ะ ถ้าจั่งใดคลิปนี้เอิ้นก็จะไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอิ้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เอิ้นนำแหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้าที่เมตตาเอิ้นมาตลอดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ